เกลียด
เนี่ย stream กลับบ้านเลยเอาไม้มา stream กลับบ้านเลย
เกลียด
เขาไม่เคยไปเป็นเพื่อนเลยเขาจิ้งจอกอย่างเดียว ไม่เคยไม่ไปซื้อของที่ตลาดตลาดก็ไป มันทันที่ไหนอาจารย์เขาขึ้นอ่ะ
ก็ ตัวถ่ายดราม่า แอปพลิเคชันเป๋าตังไป เป๋าตังของกรุงไทยสินะครับใช่ใช่ของกรุงไทยต้องต้องบอกว่าเขาเขาไม่ได้จ่ายนะแต่ว่าผมช่วยมาก เขามีส่วนลดเยอะเยอะ ส่วนลดเยอะใช่ทั้ง ส่วนลดที่แบบ อ๋อแอปนี้ใช่ไหมครับ เป๋าตังว่ะ มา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 เริ่มเลยคุณโหลดไวจังเลยครับโอ้ยคุณโหลดโคตรไวเลย
คุณใช้เน็ตอะไรหนึ่งพันกิกะบิตหนึ่งพันกิกะบิตครับ
เดี๋ยว คุณเปิดเข้าไปในแอปเนาะ ก็จะมีเจ้าตัว ของว่า
ยังไงไม่จบอีกเหรอ
อ๋อกูอันนี้กูไลฟ์ใหม่เมื่อกี้มันยืนเฉยๆเยอะไปว่ะอันนี้เดินกลับบ้านดีกว่า
ไอ้นี่ ติดโซเชียล
อ้าวเหี้ยว่ะอ้าวเชียว เดฟ
นี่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 ต่อต่อบิน
ไอ้เหี้ยกูโดนเดินตามว่ะ
สิบห้าบาทว้าว
ลดสิบห้าบาท
อุ้ยเดี๋ยวไปลองที่ตู้เลยไหม
โอ้ป้าปลารอที่ตู้เลย
ทดลองกับตังกูทดลองกับตังกู
อ่าหน่อยกินกินหน่อยถือว่าสนับสนุน เป็นคอนเทนต์ครับผม ขอย้ำอีกทีนะครับว่า แบงก์กรุงไทยไม่ได้จ่ายอะไรผมเลย
แต่แต่เพื่อนผมจ่ายนะ
ใช่แต่แต่เพื่อนผมจ่าย
เพื่อนผมจ่ายนะ
อันนี้คืออะไรไลฟ์อยู่
อืม
อันนี้เขาอันนี้เขาเขาไลฟ์อยู่นะ
เขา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 เข้ามาคอนเทนต์เนี่ย
เขาเขาบอกคอนเทนต์ผมบอกไม่เป็นไร เราเพื่อนร่วมทีมกัน
แล้วแบ่งปัน
แบ่งปันได้ ผมผมไม่ขี้ห่วงนะคุยคุยกันได้
เฮ้ยเฮ้ย
เอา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 
คุณออก เราตู้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาเอาเดินดีๆสิ
กูเดิน
เอ้าเอาไปไหน เต่าบินบินไปไหน
อันนี้เต่าบินหรือเปล่า
ไม่น่าใช่
ไหนบอกมีเต่าบิน
เต่าบินผมหายผมโกหกแล้ว ย้ายย้ายได้ไหม
มันบอกว่ารอ
มันมีลง
นานแล้วนะ
มันมีตรงนี้ป่ะ
ตกบินก็บินเหรอ ไม่เดินออกทางนั้นใช่ไหม
ออกทางนี้ไป Market Place กันปะ
ไปให้หมด
ไอ้นายเดินออกเรา
หรือจะหรือจะเอาไง
เราเดินไปข้างหน้าเจอห้างสามเก้าเราขึ้นเลยดีกว่า
แล้วเราจะออกทางนี้กันนะครับผม
แล้วเราออกทางนี้อ่าโอเค
อ่า
อะไรวะอดโชว์อดโชว์เต่าบินเลยว่ามันใช้ได้ยังไง
เอาเป็นว่ามันใช้ได้จริง
อ่ะเอาเป็นว่ามันใช้ได้จริงเนาะ
แต่ว่าต้องสแกนจ่าย
ถูกต้อง
แล้วกด กดแบบว่า
กดอะไรเอ่ย
กดใช้โค้ด
ไม่มึงไม่ต้องแอคก็ได้มั้ง
อ่า
สแกนจ่ายผ่านแอปเป๋าตังค์
มึงก็แค่เดินกลับบ้านเอง
จบทุกอย่าง
จบทุกอย่าง full
แล้วก็มีข้อดีอย่างช่วงเขาเรียกอะไร
ทุกคนไม่มีตังค์ต่อแถวแค่เติม
เขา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 ทะเลาะกันเนี่ย
อะไรอะไรมาเฉย ห้าแสนคนครับ
ห้าแสนคน เออมาพูดต่อก็
คนโซเชียลติดแกมอ่ะ
เจ้าตัวแอปเนาะ
ใส่แว่นด้วยค่ะแว่นดำค่ะ
เราสามารถกดเข้าไปเนี่ยแล้วก็
อีนี่เคยจะถือไม้
มีโปรดีๆเช่นพวกทุกวันศุกร์ของทุกๆเดือนนะได้ของกินฟรีสารพัดอย่าง อย่างเดือนที่แล้วได้ Dairy Queen ฟรีเนาะอันหนึ่ง เดือนเดือนนี้ได้แล้วครับพี่เบนรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ได้ Potato Corner ฟรีอ่า
อืม เดี๋ยวหน้าละ
แล้วรู้สึกว่า
เคเอฟ ซี ไหม
ฮะ
คุยโชว์
เดี๋ยวหน้ามีเค เอฟ ซี ไหม
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นแม็กนะคิดคิดว่าเพราะว่า
ตกใจ ที่ไลฟ์อยู่ตกใจแล้วแบบเขามองหน้ากูให้ดู
ไอ้โค้ดในเป๋าตังค์อ่ะมันอิงจาก
รู้ว่าทำไง
แม็กแม็กแม็กโดนัล
ใช่ใช่ใช่
โอ้แม็กกระสุนคุณไม่เล่นเลย
ไม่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 ผมผมไม่เล่นผมจริงจังครับว่า
อาจารย์ประพจน์
ฮะ
เป็นอาจารย์ที่ดีมากเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อโอเคโอเค โทษโทษโทษ
อ่าเราเราแวะเราแวะเราแวะเจอนะแวะแวะแวะ
ไม่ไงมัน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 เป็นไลฟ์ผมไงเออ
อ่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไลฟ์ไลฟ์อยู่ครับ
เฮ้ยเจอคนดังว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไลฟ์ไลฟ์อยู่ครับ
เจอคนดังเจอคนดัง
โอ้
ชี้อะไรอะไร
เอฟซีครับ เอฟซี
เฮ้ย
เฮ้ย homeless ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ homeless ครับ
อาจารย์ไก่น็อกดาวน์
ผมผมเลยนะ
รวยจัดอะ
ไม่ได้เลยอย่างนี้
ผม ผมอยากพูดนะแต่ว่าผมพูดไม่ได้จริงๆผมแค่ผมผมผมอันนี้ความคิดนะผมแค่อาจจะไม่ชอบ
สายที่เป็นโซเชียลมากเลยเนี่ย
กาแฟ พันธุ์ไทย
แบบแบบนี้นี่เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
แฮนด์วิว
มันมันก็อร่อย
ของดีของดี
ได้
จริง
มันสามารถแบบว่า
ผมไม่ได้พูดแบบ
สับกล้องหน้ากล้องหลังได้อย่าง
ใส่ร้าย
smooth
เอาอ่ะ
เอาสุดโหดเลย
บนคู่
สนับสนุนโดย เต่าบิน เออว่ะ
มันย้ายไปโรงอาหารนู่น
เต่าบินย้ายไปแล้วนะ กิน เออมันย้ายไปแล้ว ถ้ามันพูดเลยอีกครั้งหนึ่งเว้ย มันเป็นผม
มึงรู้ป่ะ กูอ่ะได้ยินไอ้ต้ามันพูดแล้วเสียงหลงกูก็นั่งขำ
แล้ว ไม่เป็นไรถ้าเสียงหลงมันมันไม่ใช่เสียงกรี๊ด
ห้าหกห้าหกธรรมดาครับ
นี่เสียง
อ่า อ่า อ่า
เหี้ย
นี่เป็นคนใส่เสื้อสีลาย
ไม่น่าเชื่อครับ
มีหนึ่งแปด โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไลฟ์นาทีก่อนแล้วกันนะ
ตอบครับ
คือเรา
อะไร อะไร
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
อินเทอร์เน็ต หนึ่งแปดสามคัน ต่อแถวกัน ไหนห้าสามเก้า ไหน เฮ้ย
ยังไม่ทันจิ้มเลย
เจ๊
เย้
ไหน
ช่วยด้วย
ต้องรออีก <laughs> กูต้องรออีกนานนะครับ
มึงนึกสภาพด้วยมันยืนลงมาถึงเนี่ย
ช่วยชุมชนด้วยการบอกของถูก
<laughs>
แฮชแท็กเป๋าตังไป
เฮ้ยแล้วอะไรอะ ผมช่วยชุมชนโดยการ ชิบหายแล้วกูช่วยชุมชนยังไงวะ
เฮ้ยวันนี้เอ้ยกระเป๋าสะอาดว่ะ ปกติยังไม่อยู่
ไปนั่งมอเตอร์ไซค์เขาอีก
แท็กคนที่มีส่วนร่วม
เฮ้ยใคร
ไอ้ที่มันพูดโอ้เมีย
ไหนห้าสามเก้า มันกดไปเทศบาล
ไอ้เหี้ย บ้าไปแล้ว คนไร้เป็นแถบ
มันกดไปเทศบาลอ้อมน้อยไม่ได้แล้วอ่ะ มันต้องกดไปสายใต้ใหม่
มันมันมันที่อะไรเนี่ยบอก
นี่เขาไม่เกี่ยว
เฮ้ยมันมีห้าหนึ่งห้า
จะรถกูจะรถใครรู้
มันมีห้าหนึ่งห้า
อะไร
มันมีห้าหนึ่งห้าเฮ้ยเขาบอกว่าห้าสามเก้าจะมาภายในสองนาที
รู้แล้วคืออะไรอะไร กินแตงโม แล้วมึงจะพูดชุมชนมึงยังไงอ่ะ
สองนาที
สองนาที
จริงเออไหนวะ จริงเนี่ย บอกสองนาทีอ่ะหนึ่งละ สองนาทีอ่ะ เก๊
นานว่ะ แม่ไปกินเอากงปะ
อ้าว
กินเอากงปะ
กิน
ทำไมมีมึงไปน้องหมดแล้ว
อะไร
ตาย
เนี่ยกูมาหมดกับไอ้เหี้ยเนี่ย กูไม่ไอ้สัตว์กู
พิซซ่าเมื่อเช้า
ฮะ
พิซซ่าเมื่อเช้า
ไม่เกี่ยวไอ้หน้าหี
แมวแมวนี่ไงห้าสามเก้า
มึงไม่บอกกันเนี่ยไอ้เดี๋ยวหลอก
อ้าวนี่ไง
อะไร
มันมาแล้ว
เออ
มันมาแล้ว
ใคร
กดแชร์งานฮะ
อะไรอะไรมา
ห้องสมุด
พื้นที่ใช้สอย
สมมติไอ้ผาตอบว่าห้องน้
อ่ะเพิ่มแสงให้
ไอ้ผาบอกว่า ผมจะคอยสอดส่องผู้หญิงให้ มันเกี่ยวกับอะไร
อ่า
บางทีแม่งร้อย ไอ้เพชรถามหาว่าขาเป็นไรเฮ้ยไอ้เพชรสมมติได้ขาตอบว่าห้องน้ำทำไง ถ้าเกิด
อ่ะเสร็จแล้ว
แล้วมันใช้ได้ขึ้นมานะ สมมติมันตอบว่าห้องน้ำ